สวัสดีค่ะ โอ้ยเหงื่อแตกเยอะมาก พบกับฟาร์มเห็ดบ้านช้างนะคะ วันนี้เอากากมันขึ้นชั้นค่ะ อันนี้กากมันไว้เพาะเห็ดฟางนะคะ เราจะเอากากมันขึ้นชั้นนะคะ มีทั้งหมดสามชั้นจ้า อยากพาไปชมจ้า นี่เลย เราจะเอากากมันขึ้นชั้นทั้งสามชั้นนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมดสอง สองช่องนะคะ สองช่อง มีสามชั้น อันนี้เราเพิ่งซ่อมแซมไปใหม่นะคะ โรงนี้ เพิ่งทำเสา เพิ่งเอาเสาปูนขึ้นโรงใหม่ ต้องคอยดูผลผลิตโรงนี้นะคะ ว่าจะได้กี่โล กำลังเริ่มทยอยทำไปนะคะ ตอนนี้มีไม่กี่โล เอากากมันขึ้นชั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ทำการนึ่งนึ่งโรงนะคะ คือนึ่งทั้งโรงนั่นเลยคลุมผ้าเต็น นึ่งทั้งโรงเลย ค่ะ ก็นึ่งเสร็จก็จะโรยเชื้อ โรยเชื้อแล้วก็พักไว้ให้เชื้อเติมเต็มแล้วก็ตัดใยค่ะ แล้วก็รอผลผลิตออกจ้า นี่ค่ะกระบวนการทำเห็ดฟางก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็วนลูปอยู่อย่างนี้เลย ทำซ้ำๆวนไปวนมาค่ะ ดู ดูเหงื่อนะคะ โอ้โห ชีวิต คนเพาะเห็ด สู้ต่อไปค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ